วันที่ 7 มกรานะครับวันนี้วันที่ 7 มกราหุ้นเด่นประจำวันนี้เนี่ยเราเลือกตัว SC Asset มานะเป็นกลุ่ม
ค่ะ
Property เลยที่วันนี้การ์ตูนมีออก paper ออกมาด้วยนะครับใครสนใจอยากได้ก็ติดต่อจากทาง IC ได้แล้วก็
ค่ะ
สามารถดูได้ในเว็บไซต์ของ Finansia เราเหมือนกันนะครับมี paper ทุกฉบับเลยนะครับ
ประเด็นของ SC ที่แนะนำเป็นหุ้นเด่นวันนี้เพราะว่าหนึ่งละนิกพยายามที่จะเลือกเลย PE ต่ำ P book ต่ำปันผลดี
ใช่ฮะ ใช่ครับ
SC เข้าเกณฑ์ตรงนี้ทั้ง3เกณฑ์
ครับ
แล้วลำพังตัวของเขาอะค่ะ story ของเขาในไตรมาส 4 ไม่ขี้เหร่เลย
ครับ
กำไรในไตรมาส 4 เนี่ยตูนบอกว่าเป็น1ใน3หุ้น property ที่มีกำไรโตทั้ง Q1Q และ
QQ
Year on Year
year year เราไม่ได้โตแบบนิดๆหน่อยๆนะฮะโต 30% QQ 50% year year
<laughs> โต เยอะ
เป็นไตรมาสที่ดีที่สุดของปีนี้เลยเพราะว่ายอดขายเนี่ยทะลุเป้าเลยฮะคือทั้งปีเนี่ย
ค่ะ
SC ตั้งเป้ายอดขายไว้ที่ 19,000 ล้านนะปรากฏว่าจบปีเนี่ยทะลุไปเลยฮะแล้วก็ backlog ตอนนี้เนี่ยณสิ้นไตรมาส 3เนี่ย backlog ก็ 5,200 ล้านนะครับต้องบอกว่าค่อนข้างเยอะนะเลยทำให้พอ Q4 กำไรโตกระฉูดขนาดนี้เนี่ยทั้งปีเลยทำให้โตได้ประมาณสัก 9% นะครับซึ่งต้องบอกว่าค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือไม่ใช่แค่ปี
ค่ะ
2021 เพราะว่าเราอยู่ปี 2022 แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย 2021 มันเป็นอดีตไปแล้วทีนี้เราไปดูว่าปี
จบแล้ว
2022 เนี่ย
เป็นยังไงบ้างคะ
แนวโน้มการเติบโตเป็นยังไงบ้างก็ต้องบอกว่าในช่วงที่ผ่านมามันอาจจะมีคอนโดบางโครงการของ SC ที่แบบโอนไปเยอะแล้วจนแบบไม่ค่อยเหลืออะไรให้โอนเท่าไหร่แต่ปีนี้เนี่ยจะมีอีก3แห่งนะครับ
ค่ะ
ที่จะเริ่มโอนเริ่มรับรู้รายได้เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยปกติพอร์ตของ SC จะเป็นแนวราบเป็นหลักคอนโดเหมือนเป็นแบบตัว หนุนการเติบโตเสริมการเติบโตเพราะฉะนั้นเนี่ยคอนโดมันอาจจะแบบมีวูบวาบบ้างในบางช่วงแต่ว่าไอ้ช่วงวูบวาบเนี่ยมันจะมาในปี 2022 แล้วก็ในส่วนของตัวแนวราบเองเนี่ยปีนี้เนี่ยก็จะมีการเปิดตัวโครงการที่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะทั้งแนวราบแล้วก็มีคอนโดด้วยนะรวมกันในปีนี้เนี่ยก็เปิดอีกประมาณ
อืม ใช่ ค่ะ ค่ะ
20,000 ก็จะเห็นว่ารายได้ต่อปีประมาณ 20,000 ปีนี้เปิดอีก 20,000 ก็คือรองรับการเติบโตในช่วงปี
อืม
2 ปีข้างหน้าไปเลย
ค่ะ และแนวราบหรือบ้านของเขาเนี่ยเป็นบ้านค่อนข้างแพงค่อนไปทางแพงก็เลยถามว่าได้รับผลกระทบไหมจากกำลังซื้อจากไม่ค่อยได้รับผลใช่ไม่ได้รับผลกระทบเลยเพียงแค่ว่ามันอาจจะตัดสินใจซื้อกันช้านิดนึงดูสถานการณ์ก่อนแต่ว่าในตลาดบนเนี่ยค่ะไม่มีผลกระทบเรื่องของแบงค์ไม่ปล่อยติดแบงค์หรืออะไรไม่มีปัญหานี้เลย
นะครับ ใช่ ไม่มีเลยฮะ ใช่ ครับคือถ้าดูตัว Pre-sale วันนี้เป็นชาร์ต Pre-sale นะครับจะเห็นว่าก่อนโควิดนะช่วงปี 19 เนี่ย Pre-sale ไตรมาสนึงก็ตกประมาณสัก 3-4 พันเต็มที่ก็ 4,500 นะแต่ตั้งแต่มีโควิดนะก็คือช่วง
ค่ะ
Q2 ของปี 20 เป็นต้นไปเนี่ย
เออ กลับ
ขึ้นมา
กลับ
ระดับแบบ
ยังไงล่ะ
5,000 6,000 หมดเลยฮะ
ค่ะ
คือต้องบอกว่า ด้วยความที่ลูกค้าเขาเป็นระดับกลางระดับบนเนี่ยไม่โดนกระทบจากโควิดเท่าไหร่
ค่ะ
แล้วก็เป็นโควิดเป็นตัวกระตุ้นให้แบบซื้อแนวราบกันเยอะขึ้นด้วย
ไม่รู้อย่างนี้หรือเปล่านะพอต้องเรียนออนไลน์แล้ว work from home อ่ะมันก็ไม่จำเป็นต้องมีที่อยู่อาศัยตามใกล้ๆรถไฟฟ้าหรือติดเมือง่นะตัดสินใจไปอยู่ประมาณชานเมืองบ้านใหญ่ขึ้นอะไรอย่างนี้อาจ
ใช ครับ
จะมีแนวนี้เนาะ
เป็นไปได้นะอันนี้ก็คือเป็น new launch ที่เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้ว
ค่ะ
นะครับทีนี้เนี่ยเราก็เลยคาดว่าปีนี้กำไรของ SC เนี่ยจะยังโตต่อคือปีที่แล้วคาดว่าโต9นะปีนี้เราคาดโตอีก10คือ SC ก็จะโตประมาณนี้แหละเพราะว่าด้วยความที่ปีที่แล้วฐานก็ไม่ต่ำ
ค่ะ
ปีนี้โตได้อีก10ถือว่าดีแล้วนะครับ
ดีแล้วเก่งแล้วค่ะ
แล้วก็อย่างที่พี่ปุ๋ยย้ำคือตอนนี้เนี่ยพยายามเลือกหุ้นที่แบบราคายังไม่สูงจนเกินไปเพราะว่า ตลาดเนี่ยน่าจะเริ่ม concern มากขึ้นแล้วเกี่ยวกับสภาพคล่องในอนาคตที่จะค่อยๆลดลงถ้าเกิดว่าเฟดลดขนาดงบดุลจริงเนี่ยไอ้หุ้น
ค่ะ
PE แพงๆเนี่ยไม่น่าจะยืนได้นะกลับย้อนกลับไปดูปี
อันนั้นโดนอืม
1819 ก็ได้ที่ตลาด
ค่ะ
MAI เนี่ยเละเทะเลยนะครับเราหาหุ้นที่ PE ต่ำนะฮะอย่าง SC เนี่ย PE ตอนนี้เนี่ย6เท่า
อืม
แล้วก็ Price to book เนี่ย 0.7 เท่าคือยังเทรดต่ำ book อยู่เยอะ
คือบริษัทที่ไม่ขาดทุนไม่ควรจะต่ำบุ๊ก
ใช่ นะครับแล้วก็ปันผล SC จ่ายปันผลปีละครั้งนะครับย้ำว่าปีละครั้ง
ก็ได้เต็มๆนะคะ
ใช่ยิวของปีนี้ที่จะจ่ายกันช่วงประมาณเมษาพฤษภาเนี่ยยิว 6% นะครับเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมโมเมนตัมกำไร Q4 มาทั้งปี 2022 มา PE ต่ำ P book ต่ำปันผลสูงก็เลยไม่รู้ไม่มีผลอะไรที่จะไม่เลือกนะ <laughs> สำหรับ SC ราคาเป้าหมายอยู่ที่ 4.20 บาท นะครับอันนี้การ์ตูนออก paper วันนี้นะเราเลือกเป็นหุ้นเด่นเลยนะครับ